สิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือ ใบเบิกทางใบเบิก ที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือต้องมีใบเบิกทางใบเบิกทางในที่นี้คืออะไรครับ ใบปริญญา
อีกคนหนึ่งขวัญชัยครับชื่อเดิม เดิมทีเนี่ยบ้านอยู่ร้อยเอ็ด วันนี้ขวัญชัยกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ไม่เป็นทางการขอเชิญพบกับท่านรองกฤชพล พงลีขอเชิญครับ
โอเคขอข้างล่างนะครับสวัสดีครับน้องๆครับ ผมชื่อพันจ่าอากาศเอกกิจพลพรหมลีนะครับตำแหน่งปัจจุบันคือรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ก็เลย อยากจะมาพบกับพวกเราวันนี้นะครับไม่ว่าเราจะรับราชการ เป็นทหารต่อไป หรือจะไปเป็นผู้ประกอบการหรือไปเป็นลูกจ้างเขา สิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือ ใบเบิกทางใบเบิกทางในที่นี้คืออะไร กัสมา ใบเบิกทางในที่นี้คืออะไรครับ The old me ฉันเมื่อก่อน แต่ถามว่าเมื่อเราเติบโตขึ้น ปัญหามันจะน้อยลงไหมไม่ปัญหามันจะเยอะกว่าเดิมแต่เราทนได้เพราะเราแข็งแกร่ง การที่เราจะฝึกความแข็งแกร่งได้คือเราต้องเรียนหนังสือ นะครับจำไว้เลยถ้าไม่เรียนหนังสือก็จะ10 ตี 10 ตี 10 ตีท่องไว้ในใจนะครับเลยอยากจะบอกว่า ให้พวกเราได้วางแผนให้พวกเราได้มีเข็มทิศชีวิต นะครับว่าจากนี้ไปจบจากโรงเรียนช่าง จะไปทำอะไร จะรับราชการ ทำยังไงรับราชการถึงจะก้าวหน้า หรือจะเปลี่ยนสายงานไปเป็นนักปกครองหรือจะเปลี่ยนสายงานมาเป็นครูบาอาจารย์เหมือนผม หรือจะไปเป็นตำรวจ นะครับหรือจะ ไปอยู่เอกชน นะครับหรือจะไปเป็นผู้ประกอบการเราต้องตอบคำถามตัวเอง เพื่อที่จะได้หาใบเบิกทางให้มันตรงกับความต้องการของตัวเอง นะครับ ครับเราก็ต้องเปลี่ยนการที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือต้องมีใบเบิกทางใบเบิกทางในที่นี้คืออะไรครับ ใบปริญญา ต้องไปเรียนและใบปริญญาก็ต้องเป็นใบปริญญา ที่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการอยากไปเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอต้องไปเรียนอะไรครับ อยากมาเป็นครูเหมือนผม นะต้องไปเรียนอะไรครับ ก็ไปเรียนครุศาสตร์ อยากจะไปเป็นนายทหาร ก็ไปเรียนให้ตรงกับชกทที่เราไปบรรจุนะครับอยากจะไปเป็นอะไรก็ไปเรียนตามที่ตัวเองบรรจุนะครับที่เราต้องการ ว่าวันนี้เรารู้แล้ว นะครับเราได้หลายเรื่องเลยนะครับอย่าลืมหนึ่งไปคิดยังไงให้ทรัพย์ทำงานแทนเรา สองเป้าหมายต้องชัดเจนเป้าหมายชีวิตอยากจะไปเป็นอะไรอยากไปทำอะไรแต่ถ้าวันนี้เราเป็นลูกของผู้มีอันจะกินมีต้นทุนชีวิตดีไม่เป็นไรพ่อแม่มีกิจการให้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเหมือนผม นะครับต้องคิดใหม่ วางแผนชีวิตดีๆนะครับ นะ เวลาที่เริ่มมีเงินเดือนเลี้ยงตัวเองได้อย่าเพิ่งซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ครับ ให้รอจังหวะเหมือนเสือดาวตัวนั้นครับ ทั้งหมด อยากให้พวกเรานะครับก้าวข้ามความลำบาก จะมีถ้ามีบุญหรือกุศลใดที่ผมได้พูดกับพวกเราวันนี้ขอให้ส่งผลให้พวกเราได้เจริญในหน้าที่การงานนะครับใน มีความสำเร็จในชีวิตขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ตั้งใจฟังครับสวัสดีครับ